สวัสดีครับวันนี้มีแนวทางมาฝากนะครับ เป็นแนวทางหลักร้อยบนนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ มีตามนี้เลยนะครับ 6 มี 5 มี 0 มี 9 มี 8 มี 4 มี 7 นะครับ แต่ ผมเน้นไปที่ 6 5 0 9 8 นะครับ 7 กับ 4 ไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะมาได้นะครับ <coughs> เป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา หลุดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลองแคปไปพิจารณาได้นะครับ หรือแคปไปเปรียบเทียบกับ หลักของเจ้าอื่นก็ได้นะครับ ให้เหลือแบบน้อยตัวนะครับ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับ หลัก10บนนะครับ หลัก10บน ก็มี 1นะครับ มี 3 มี 5 9 มี 8 มี 6 นะครับ ก็ ผมเน้นไปที่ 1 แล้วก็ 3 แล้วก็ 5 นะครับ หลัก10บนนะครับ <coughs> สำหรับหลัก10บนงวดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ 8 6 5 6 3 เข้านะครับ เข้าตัวเน้นนะครับ หลัก10บนนะครับ และงวดที่ จะถึงนี้นะครับ 1 กันยายน 2568 นะครับ มี 1 มี 3 มี 5 มี 9 มี 8 มี 6 นะครับ เน้นไปที่ 1 3 5 นะครับ ส่วนตัวไม่เน้นก็อาจจะมาได้นะครับ มีสิทธิ์มาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แคปไปพิจารณาได้นะครับ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนมี 1 มี 3 มี 4 มี 5 6 มี 8 มี 0 นะครับ <coughs> หลักหน่วยบนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เน้นนะครับ ไม่ได้คัดตัวเน้นนะครับ นำไปพิจารณาได้นะครับ หรือนำไปเปรียบเทียบกับหลักของ <coughs> เจ้าอื่นให้เหลือแบบ น้อยตัวนะครับ จะได้เป็น 2 ตัวบนหรือ 3 ตัวบนตรงๆนะครับ จับใส่กันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ และสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับนี่นะครับ งวดที่ผ่านมา 8 6 5 6 3 เข้า ตัวไม่เน้นนะครับ เข้า 5 นะครับ 6 5 หลักหน่วยบนนะครับ สำหรับงวดนี้ก็แคปไว้พิจารณาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งนะครับ หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่าง หลักสิบล่าง มี 1 มี 3 มี 4 มี 8 <coughs> มี 5 มี 0 นะครับ ก็ เน้นไปที่ 1 3 4 นะครับ แล้วก็ 8 นะครับ 0 กับ 5 นี้ไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะมาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับงวดที่แล้วพลาดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลุดนะครับ สำหรับงวดนี้ก็แคปไปพิจารณาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องล็อตเตอรี่ ชาแนลด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ